สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการ เล่นโหมดจัดอันดับรูปแบบใหม่ หลังจากอัปเดตมาให้ดูนะ ผมอยู่ลีกมังกรไฟฟ้า สามสอง นี่นะ อันนี้ก็เป็นปุ่มเอาไว้จัดผังบ้าน อันนี้เป็นประวัติการโจมตีผมเล่นไปแล้ว ยี่สิบหก เกมนะ เดี๋ยวจะมาตีอีก สี่ เกมที่เหลือ คือ ตอนเนี้ย โจมตีหรือป้องกันก็คือไม่มีเสียถ้วยแล้วนะ มีแต่ได้ถ้วยเพิ่มอย่างเดียว แต่ว่าจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ของเรานะ มังกรไฟฟ้าสายสองอันนี้ก็จะมี หนึ่งร้อย ผู้เล่นอยู่ในกลุ่มนะ ใครอยู่ สิบ อันดับแรกก็จะได้เลื่อนชั้นไปมังกรไฟฟ้า สามสิบสาม หลังจากเปลี่ยนรูปแบบ อ่าโหมดจัดอันดับมาเนี่ย บ้านที่เจอยังเหมือนเดิมเลยนะ เป็นบ้าน สิบเจ็ด แถมเจอ สิบเจ็ด เยอะกว่าเดิมด้วยประเด็นเลย แล้วก็ เรียกว่ามีความยาก เพิ่มขึ้นมานะ ป้อมตีแรงขึ้นในมังกรไฟฟ้า สามสอง สามสาม ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ ลีกซุปเปอร์มังกรก็จะแรงโคตรๆเลย ก็คือเพิ่มความท้าทายให้ผู้เล่นด้วยนะ ในการตีก็จะมีความยากในการตีความท้าทายที่มากขึ้นนะ ใครที่ชอบแข่งขันชอบแบบว่า วัดความสามารถตัวเองนี่คือถูกใจแน่นอนนะ อ่า ก็ ประมาณนี้นะสำหรับลีกใหม่มีเวลาให้ตีทั้งหมด หก วันนะ รวม ทั้งหมด สามสิบ ไม้ เรียกว่าจะตีอัดวันเดียวให้จบเลยก็ได้ หรือแบ่งตีทุกวันก็ได้ แค่ให้ทันเวลาก็พอนะ นี่จะเป็นตัวดัดแปลงที่เพิ่มเข้ามานะ จะเริ่มมีตั้งแต่มังกรไฟฟ้า สามสอง ขึ้นไป มังกรไฟฟ้า สามเอ็ด ยังไม่มีนะ ก็จะ เพิ่มความแรงของป้อม ทำให้ผู้กล้าเราอ่อนลง ผู้กล้าเขาแข็งแกร่งขึ้น มันจะเพิ่มความยากในการตีขึ้นแบบนี้นะ ลีกซุปเปอร์มังกรเนี่ยจะไม่ได้บังคับตีแบบว่า ทั้งซีซั่นอัดในวันเดียวนะ คือจะต้องไปเล่นทุกวันวันละแปดครั้ง อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันเลย เดี๋ยวผม ลุยให้ดู สี่ไม้ที่เหลือ ของซีซั่นนี้นะ ก็จะตีได้ซีซั่นละหนึ่งสัปดาห์นะ โอเคผมลงไปเลยนะ ลงแล้วจะแชมเปี้ยนไปด้านบน แล้วก็ยาล่องหน สูตรที่ผมใช้ก็จะเหมือนเดิมนะ เรียกว่าเป็นสูตรที่ถนัด แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเบื่อๆนะ อยากจะเปลี่ยนไปเล่น Warden Walk บ้าง แต่ว่า ลูกไฟยังไม่ได้อัพนะ คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย พออัพเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนสูตรเล่นนะ โอเค ก็เดินเข้ามาได้สวยอยู่ เดี๋ยวเราอาจจะ ได้ทาวน์ฮอลล์กลับไปด้วย คาดว่านะ ยาล่องหนเราเหลืออยู่ น่าจะพออยู่นะ แต่ว่าไอ้ทอร์นาโดนี่ผมไม่ค่อยชอบเลย มันทำให้เราเสียเวลานะ เดี๋ยวเราเตรียม กดยาเรียกกลับเลยนะ ให้เร็วเลยนะ เพราะว่าป้อมมันแรงกว่าปกติมากเลย เกือบไม่ทันนะ คือจังหวะหลายจังหวะที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าแบบเออร์เลแชมเปี้ยนอาจจะยังไม่ตายหรือยังไม่เสีย skill นี่คือ บางทีมันเรียกว่าคาดการณ์พลาดไปหลายรอบเหมือนกันนะ เพราะว่า damage ที่แรงขึ้น ผมปล่อย King แล้วก็เครื่องยิงเดี๋ยวล็อกไปแต่ว่าผมปล่อยมันเบี้ยวไปหน่อยนะ จริงๆหลักๆคือต้องการให้มันสกิดอาคมล่องหนให้ทำงานนั่นแหละ แล้วก็ปล่อยทหารที่เหลือด้านซ้าย แล้วก็ลงให้หมดเลยตรงกลาง ลง Grand Warden ไปผมใช้เป็นอัญมณีบ้าคลั่งกับ คัมภีร์ heal นะ ดังนั้นเรา ไม่ต้องรอแบบว่าให้รับ damage เยอะ เราก็สามารถกด heal ไปได้เลย แค่เลือดทหารลดก็พอ มันจะไม่เหมือนอมตะนะ อมตะจะต้อง ใช้ตอนที่รับ damage เยอะๆถึงจะคุ้ม แต่ว่า heal ก็คือลงไปปุ๊บทหารเสียเลือดนิดหน่อยก็กดไปได้เลย อ่า มันจะทำงานแบบเป็นทำงานต่อเนื่องนะ แล้วก็หาจุดที่ สามารถลงทหารในการ ตอด สิ่งปลูกสร้างได้นะ พยายามให้ไม้หนึ่งเกินสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการอยู่รอดในลีกได้แล้วนะ ผมก็ใช้หลักการนี้ตีตีตีมาเรื่อยๆก็อยู่อันดับเรียกว่าไงไม่ไม่ได้อยู่ครึ่งล่างอะถือว่า น่าจะพออยู่รอดในลีกนี้ไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าจะได้เลื่อนชั้นไหมก็อาจจะต้องอัพเลเวลบ้านเลเวลผู้กล้าให้มากกว่านี้ก่อนนะ เพราะว่าบ้านที่เจอก็คือมีแต่บ้านสิบเจ็ดทั้งนั้นเลย โอเคสำหรับไม้แรกก็จบไปที่สองดาว แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะได้มายี่สิบหกถ้วย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ไม้ต่อไปอ่ะผมมีเค้กอยู่นะก็ใส่ไปเลย ทหารแคนเอาไว้ช่วยตีนะ จริงๆสามารถ boost ผู้กล้าได้นะแล้วก็จัดการตีให้จบไปเลยแต่ว่าผม ยังไม่อยาก boost ขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วยตัวบ้านของเราเองด้วยที่ขึ้นไปแล้วอาจจะอยู่ไม่รอด ก็เลยเรียกว่าอยู่ฟาร์มตรงนี้ไปก่อนก็ไม่ได้แย่นะเพราะตรงนี้ก็เรียกว่าได้แร่ดาว สอง ชิ้นต่อวันเหมือนกันตามโบนัสดาวซึ่งขึ้นไปก็ได้เท่าเดิมนะเราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวพอเราเป็นบ้านสิบเจ็ดเราค่อยค่อยๆอัพขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราลงทางด้าน ขวามือแล้วก็ลงยาล่องหนไปเห็นไหมมันแรงมากเลยผมปล่อยรับ damage หน่อยเดียวเองคือ คือเรียกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันดูน้อยนะแต่พอ เรียกว่าหลายป้อม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลุมมาเนี่ยมันก็เจ็บเอาเรื่องเหมือนกันนะ คือแป๊บเดียวเลือดก็หมดแล้วอะ โอ้โหนี่คือนิดเดียวนะคือเสี้ยววิเดียว นี่ผมแบบเรียกว่าอยากลงช้านิดนึงเพื่อเอาเวลาเพิ่มนิดหน่อยคือทำให้ผมเสีย skill ไปเลยนะ ความแรงที่มันเพิ่มขึ้นของ ลีกนี้นะและคือถ้าไปลีกสูงกว่านี้ก็คือบอกเลยโคตรแรงนะ แรงขึ้นกว่านี้อีกเท่าหนึ่งแล้วก็ลีกต่อไปก็อีกเท่าหนึ่งนะ โอเค เคลียร์พื้นที่โซนนี้ เรียกว่าก็เกือบโล่งหมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาคิงลง แล้วก็เดี๋ยวใช้เป็น อ่าลงทหารนะช่วยเคลียร์ทางด้านนู้นแล้วก็ควีนยิงธนูยักษ์ตัดทางด้านนี้ไป ปล่อยมังกรไปช่วยควีนหน่อย แล้วก็ปล่อยมังกรด้านล่าง ด้านบนปล่อยคิงเล่นกับอ่าเปกก้ากับพ่อมดไปนะ แล้วก็ เตรียมตัว อ่าลงทหารที่เหลือ ลงบอลลูน เช็คกับดักไว้ก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยมังกรที่เหลือ ลงให้เกือบหมด แล้วก็ตามด้วยแกรนวอร์เดน เอามังกรที่เหลือลงตรงโซนที่มันน่าจะเก็บเปอร์เซ็นต์ได้ ลงไปช่วยควีนทั้งหน่อย แล้วก็กดคัมภีร์ฮิลเลยนะ เพราะว่าทหารเราเลือดลดแล้วก็กดไปเรื่อยๆ คัมภีร์ฮิลมันอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ วินะ ก็ปล่อยให้มันฮิลเลือดไปเรื่อยๆ ผมลงแช่ไปที่เสามรณะนะ แล้วก็ เดี๋ยวลงไปที่บ้านต่อเลย ถือว่าจัดผังบ้านค่อนข้างดีนะ บ้านมีช่องว่างทำให้ เรียกว่าเวลาโดนยาแช่แข็งนี่คือ ไม่ได้แช่ป้อมได้ครอบคลุมนะ ทำให้ป้อมอื่นยังทำงานได้ต่อเนื่อง เขาจัดผังบ้านมาดีอยู่นะ บ้านนี้ เดี๋ยวเราไม่มีตรงไหนเก็บได้เลยใช่ไหมเนี่ย ด้านล่างนี่ถ้าเราลงไปธนูก็ตาย ลงมินเนี่ยนไปก็โดนป้อมผุยิงนะ มันจะไม่มีตรงไหนให้เราเก็บได้เลย ลงลงไปก่อนนะ โอเค ก็ได้มา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จะถึงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เหมือนจะทหารจะ อาจจะไม่รอด เอาจริงถ้าไปตีแบบว่า เป็นลีกแบบเมื่อก่อนที่ไม่มีความ แรงของป้อมเพิ่มเข้ามาอาจจะได้สัก เรียกว่าไงเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง อาจจะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนะ โอเค ถ้าได้ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะได้ถ้วยเพิ่มมาถ้วยหนึ่งนะ โอ้โห แล้ววางกับดักอะไรขนาดนั้นอะ เมื่อกี้ขึ้นมาแบบน่าจะหมดเลยนะ ลูกโป่งแดงของทั้งแมป โอเค ก็ได้ไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับไม้ที่สอง อ่ะ เราเติมทหารแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อไม้ที่สาม อ่ะ ไปลุยกันเลยนะ อืม เดี๋ยวผมเข้าทางไหนดี ด้านซ้าย อ่ะ ด้านซ้ายเยื้องๆลงมาหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็ลงยาล่องหนไป เพราะถ้าเราเข้าด้านบนมีโอกาสที่จะเดินออกอยู่นะ เพราะป้อมมันติดกันด้านบน แต่พอเป็นด้านล่างเนี่ย มันมีคลังทองที่มากั้นระหว่างป้อมเมื่อกี้ ป้อมแรกที่เราลงกับป้อมพ่อมดนะ ทำให้ใกล้ตรงป้อมตรงกลางมากกว่า ทำให้ไลท์แชมเปี้ยนเราเดินมาตรงกลางได้ โอเค เหมือนจะไม่ได้บ้าน น่าจะไม่ได้บ้านนะ ยาล่องหนจะหมดแล้ว และโดนอาคมพิษอีกนะ ถ้าถือว่าพังไว้ได้หน่อยเดียวเองนะ ถือว่าไม่เยอะเลย สำหรับการล่องหนมารอบนี้ อ่ะเราปล่อยเดี๋ยวปล่อยคิงไปเลย คิงอ่ะผมลืมบอกอุปกรณ์ผมใช้เป็น อ่าตัวหนวดแวมไพร์กับลูกบอลนะ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าคิงพอมันตีด้านนอกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันใช้หนวดแวมไพร์แล้วมันยืนได้ยาวๆแล้วมันเก็บเปอร์เซ็นต์ได้เยอะอะผมก็เลยชอบใช้หนวดแวมไพร์มากกว่าจะไปใช้ ตัวถุงมือกับ รองเท้าแผ่นดินไหวนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาคิงไปลุยกลางเมืองบ่อยขนาดนั้น อ่ะโอเค เราปล่อยทหารลงไปเลยนะ เดี๋ยวเตรียมตัวกด อ่าคัมภีร์เยียวยาไปเลยนะ ลุยเลยเพราะว่าถ้าเราเริ่มเลือดลดแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวลง อ่าแช่ แล้วก็อาคมพิษไปใส่ทหาร โอเค แช่ไปเลยนะ แช่ไปที่สาวนะกับสารวะเส้นเดียว แล้วเดี๋ยวเหลือแช่อีกขวดหนึ่ง ผมปล่อยเลยแชมเปี้ยน ใช้หอกเจรวดไปด้านซ้ายนะ แล้วเดี๋ยวลงแช่ไป จริงๆลงช้าไปนะทหารตายจะหมดแล้ว เมื่อกี้มัวแต่หาจุดลงของรอยแชมเปี้ยนนะเลย เรียกว่า ไม่ได้โฟกัสลงแช่ทหารเลยตายตายไปเยอะอยู่เมื่อกี้ ไม้นี้ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ได้มาแค่เจ็ดสิบเอ็ดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ ถ้าเราตีถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะได้ถ้วยเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งนะ เราอาจจะได้แค่ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวรอ เรียกว่า พลธนูยิง สิ่งปลูกสร้างให้พังอีกหน่อยหนึ่ง เราจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาอีกหนึ่ง ก็ได้ถ้วยมาอีกหนึ่ง น่าจะได้ยี่สิบสี่ถ้วย ใช่ไหม โอเค หมายที่สามก็สองดาวเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับไม้สาม เดี๋ยวไปดูไม้สุดท้าย ไปลุยกันเลยนะ ไม้สุดท้ายของสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้ก็คือเราจะตีหมวดจัดอันดับเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะเราตีหมดแล้ว ซัดวันเดียวหมดเลยนะ เพลินไปหน่อย โอเค เรา ลงเลยแชมเปี้ยนไปเลยนะ เดี๋ยวจะลงให้ตัว เรียกว่าหอคอยขอเกี่ยวมันดึงเข้าไปนะ แล้วก็โยงลงยาล่องหนรอไว้เลยนี่เห็นไหม ลงคอมมันไอหอคอยขอเกี่ยวไว้เลย เท่านี้เราก็จะ ทำให้รอยัลแชมเปี้ยนเราเข้าไปพังโซนด้านในได้โดยไม่ต้องทะลุป้อมด้านนอกนะ โอเค ทหารแคนออกมาด้วย โดนบูทไฟฟ้าเราจัดการด้วยถือว่าคุ้มเลยนะ หอคอยเขาเกี่ยวก็คือมันป่วนอยู่นะ แต่ถ้ามันวางทำเลที่ไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็จะ เรียกว่าเป็นตัวที่ เป็นป้อมที่ดาบสองคมอ่ะ พังบ้านตัวเองได้เลย เออ โอเค เดี๋ยวเรา ใช้หอกเจรวดไปเลยนะ จะเอาบ้านให้พังไปเลย แล้วเรียกกลับมาเลยให้ไวนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ damage มันแรง อ่ะ ปล่อยคิงลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ตัว ลงทหาร แล้วก็ควีนยิงธนูยักษ์ไป แต่ว่ายิงไม่สวยเท่าไหร่ ยิงเอียงลงไปล่างนิดหนึ่งนะ ทำให้ทำลายสิ่งปลูกสร้างได้ไม่เยอะเท่าที่ควร อ่ะแล้วก็ปล่อยบอลลูนเช็คกับดักไปก่อน หลังจากนั้นก็ปล่อยทหารที่เหลือลงไปตามด้วย Grand Warden ไปเลย มังกรที่เหลือเราก็หาดูตรงไหนที่มันน่าจะเก็บเปอร์เซ็นต์เพิ่มได้ที่ป้อมอาวุธไม่หนักเกินไปเราก็ปล่อยมันไปนะ ปล่อยมันไปเก็บเปอร์เซ็นต์นะ แล้วกด skill อมตะเตรียมแช่ไปที่ป้อม นี่อันนี้คือเรียกว่าบ้านช่องว่างอาจจะมีเรียกว่าไงป้อมบางอย่างที่วางติดกันเราแช่ไปทีเดียวคือได้แบบทั้งยวงเลยนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้ม โอเค ถือว่าไปได้สวยนะไม้นี้ แล้วก็เดี๋ยวเอามินเนี่ยนจะเอาไปเก็บตรงไหนดีนะ เอาตรงป้อมนี้แล้วกัน จะโดนยิงไหม โอ้โห โดนนะ มันบินคือมินเนี่ยนบางที ถ้าใครสังเกตคือมันจะแบบไม่ได้บินเป็นเส้นตรงนั้น มันก็บินเอียงๆไป แล้วก็ไปเข้าระยะป้อม บางทีผมก็เซ็งอยู่นะ คือบางทีปล่อยสองตัวตำแหน่งเดียวกัน แต่บินไม่เหมือนกัน บางตัวบินเอียงซ้าย บางตัวบินเอียงขวา คือมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมินเนี่ยนโอเค เราก็ได้มา แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะตามเป้าอยู่นะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยเราน่าจะเริ่มชินกับลีกนี้มากขึ้นนะ เราอาจจะมีความชำนาญตีได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้น แล้วเราอาจจะสามารถเลื่อนชั้นได้ แต่ก็ต้องอาจจะต้องรอเลเวลบ้าน หรือว่าเลเวลผู้กล้าเราให้เยอะกว่านี้ขึ้นด้วยนะ ถ้าผมได้เป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวเรียกว่าถ้วยจะเพิ่มขึ้น ผมขอตัดไปเลยนะ สุดท้ายก็คือไม่ได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ได้แค่ แปดสิบห้า เท่าเดิม ไม่ได้มาที่ ยี่สิบเจ็ด ถ้วย สำหรับไม้สุดท้าย อันนี้ก็เป็นประวัติการตี ประวัติการป้องกันในหมวดจัดอันดับของผมนะ เดี๋ยวเราไปดูเรียกว่าอันดับกัน อ่ะ ไปจบที่อันดับ สิบสอง นะ นี่ตีครบแล้วนะ ก็คือมีแนวโน้มสูงว่าคงจะไม่ได้เลื่อนชั้นนะ สำหรับลีกมังกรไฟฟ้า สามสอง ในซีซั่นแรกของผมนี้ นี่ตีครบแล้วเห็นไหม ตามอันดับ สิบ อยู่ โหก็เรียกว่าก็หลายถ้วยหลายสิบถ้วยอยู่นะ เห็นว่าอันนี้คือเขาตีได้แค่ สองจุดหนึ่ง เอง แต่ว่าการป้องกันเขาน่าจะทำได้ดีกว่านะ นี่เห็นป่ะตีได้ สองจุดหนึ่ง แต่ว่าผมมาตีได้เฉลี่ย สองจุดสอง คือดาวผมมาเยอะกว่า แต่เรียกว่าในส่วนของเปอร์เซ็นต์น่ะ เขาน่าจะทำได้ดีกว่า แล้วก็การป้องกันด้วย นี่คนนี้ อันนี้ก็ สองจุดหนึ่ง นี่ สองจุดสี่ นะ คือเรียกว่าการโจมตีเขาทำได้ดี ยิ่งตีได้ดี ถ้วยก็ยิ่งเยอะ แล้วดูการป้องกันเขาดีเห็นปะ บางคนกันได้แบบโดนเฉลี่ยแค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมาโดนเฉลี่ยคือ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่าเลเวลบ้านก็มีผลนะ ถ้าเราขึ้นไปบ้าน สิบเจ็ด เนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่เราจะโดนตีเยอะเนี่ย แล้วเสียถ้วยเยอะเนี่ย ก็จะน้อยลงนะ น่าเห็นป่ะบางคนตีได้แค่ หนึ่งจุดเก้า เอง แต่ว่าบ้านเขากันได้ดีนะ โอเค ถือว่าปรับมาใหม่ก็ค่อนข้างมีความสนุกแล้วก็ความท้าทายขึ้นเหมือนกันนะ สำหรับโหมดใหม่ของโหมดจัดอันดับเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบแล้ว ไม่ต้องตีเพิ่มแล้วนะ เหลืออีกห้าวันไปรอลุ้นเอาว่าจบอันดับที่เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับโหมดจัดอันดับแบบใหม่ใน อ่าลีกมังกรไฟฟ้า สามสิบสอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย